สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคุณชอบหวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีใครจะตาม ดาวเราอีกไหมอะ เมื่อวานงวดที่มันหมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง ดูสิ ตัวเด่น โอ้ย เก้าแปดว่างั้น ตามสูตรคือหลุด <coughs> หลุดหลุดหลุดเลย อ่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะ มา เริ่มใหม่ วันนี้ต้องมาแล้วนะทุกคน วันนี้ต้องมาแล้วนะคะ มา เริ่มเลย ดาว วี ไอ พี วิ่งรูด ฟันสี่นะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด เอ้า สี่หก หกก็หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ ดาวปกติ วิ่งรูดนะคะ สามหนึ่ง ฟันสามนะคะ ใคร ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด อ่า นะคะ เด่นนะทุกคน สี่ หก แปด เด่นสี่ เด่นหก เด่นแปด ก็คือ สี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หกก็หกสอง หกห้า หกเก้า แปดก็ แปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด นะคะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ อืม อันนี้คือตามสูตรนะคะทุกคน นี่คือตามสูตรนะ อันนี้คือเด่นนะคะ อืม นี่คือตัวเด่นนะ เด่นสี่เด่นหกเด่นแปด นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ